นี่เป็นเมคอัพของพี่พลอยในแต่ละวันนะคะ พี่พลอยเนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าแน่นมาก เรียกกันได้ว่าถ้าไม่แน่นเนี่ยไม่ใช่พี่พลอยค่ะ เพราะว่าพี่พลอยเนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าทุกวัน เพราะฉะนั้นการล้างหน้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ พี่พลอยใช้โฟมตัวนี้นะคะ ของแบรนด์เมลิน ตัวนี้ใช้เป็นประจำเลย อันนี้เดี๋ยวพี่พลอยจะทดสอบนะคะ ในการเช็ดเครื่องสำอางค่ะ อันนี้ทั้งลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ลงแป้งไว้ แค่ถูเบาๆนะคะเครื่องสำอางเนี่ยหลุดออกอย่างหมดจดเลยค่ะ แม้กระทั่งเครื่องสำอางกันน้ำเนี่ยก็ล้างออกนะคะ พูดเลยว่าตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่แล้วก็ประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยคิดจะใช้โฟมไม่มีฟองเลยนะคะ พอรู้สึกว่าโฟมจะต้องมีฟองถึงจะสะอาด แต่พอมาเจอโฟมของเมลิน พี่พลอยคือต้องเปลี่ยนใจไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้อ่อนโยนไม่ทำร้ายผิว ช่วยขจัดสิวเสี้ยนกระชับรูขุมขน แล้วก็ล้างหน้าได้สะอาดมากๆเลยค่ะ หลังล้างหน้าแล้วรู้สึกหน้าชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้างผิวนุ่มมากเลยค่ะ ซึ่งโฟมล้างหน้าของเมลินเขาจะมีทั้งหมด สาม สูตรค่ะ สีชมพูสำหรับคนเป็นสิวแล้วก็ผิวมัน สีฟ้าเป็นสูตรธรรมดาและผิวบอบบางค่ะ แล้วก็สีม่วง สูตรสำหรับคนเป็นฝ้าแล้วก็ผิวแห้งค่ะ